การแต่งกายและกิจกรรมในฤดูร้อนนะคะ ชั้นอนุบาล การแต่งกายที่เหมาะสมนั้นนะคะ เด็กๆควรสวมเสื้อกล้ามนะคะ เสื้อแขนสั้นนะคะ หรือว่าเสื้อแขนกุดนะคะ เพื่อที่จะระบายความร้อนได้ดีนะคะ เนื้อผ้าโปร่งนะคะ เบาสบายใส่แล้วไม่อึดอัดหรือแน่นจนเกินไปค่ะ กางเกงขาสั้นนะคะ ที่ระบายความร้อนได้ดีนะคะ สวมหมวกนะคะ เพื่อป้องกันแสงแดด และสวมรองเท้าแตะนะคะ ที่เราใส่แล้วไม่อึดอัดนะคะ หรือทำให้เท้าของเราเหม็นอับจากเหงื่อที่ออกมาจากร่างกายของเราค่ะ คุณครูมีกิจกรรมและวิธีคลายความร้อนมาฝากเด็กๆกันว่า ในช่วงหน้าร้อนนี้เราควรจะไปเที่ยวที่ไหนอ่าเราควรจะไปเที่ยวทะเลนะคะ เพราะว่าทะเลมีลมพัดทำให้อากาศเย็นสบายนั่นเองค่ะ การที่เราไปเล่นน้ำหรือว่าไปเที่ยวสวนน้ำนะคะ จะทำให้ร่างกายของเรารู้สึกสดชื่นเย็นสบายนั่นเองค่ะ การรับประทานของเย็นนะคะ ของเย็นได้แก่ไอศครีมหรือน้ำแข็งใสนะคะ เมื่อเด็กๆทานไปแล้วนะคะ จะทำให้เด็กๆรู้สึกสดชื่นค่ะ งานมอบหมายให้กับเด็กๆคนเก่งของคุณครูนะคะ หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเตรียมอุปกรณ์ในการเรียนไม่ว่าจะเป็นสีดินสอยางลบนะคะขึ้นมา และลงมือทำไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปภาพส่งมาในกลุ่มไลน์น้องอนุบาล ให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ
เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วนะคะ เปิดหนังสือให้เจอหน้าเดียวกับคุณครูนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูวิธีคลายร้อนนะคะว่าเขาทำอย่างไรนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาอ่านคำสั่งกันก่อนนะคะ เขียนคำตามรอยประ และเขียนเครื่องหมายถูก ในช่องสี่เหลี่ยมของภาพ วิธีการคลายร้อน อ้าว เดี๋ยวเราจะมาเขียนคำศัพท์กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาจับดินสอนะคะ แล้วก็เขียนไปพร้อมๆกับคุณครูเลย S U M M E R อ่านคำศัพท์พร้อมๆกันนะคะ Summer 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 แปลว่าฤดูร้อนนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีการคลายร้อนนั้น เขาทำอย่างไรกันบ้าง เด็กๆมาดูซิใครเคยทำแบบนี้บ้างเอ่ย ถ้าอากาศร้อนมากๆนะคะ เราก็ใช้ไอศครีมใช่ไหม ช่วยให้คลายร้อนได้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาเขียนเครื่องหมายถูกตามคุณครูเลยนะคะ ลากลงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลากเฉียงขึ้นไป แบบนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายถูกนะคะเด็กๆ ต่อไปภาพนี้ ถ้าเราร้อน เราจะใส่เสื้อผ้าปิดแบบนี้ไหมคะเด็กๆ เออเราก็ไม่ใส่นะคะ เสื้อผ้าชุดนี้เราจะเอาไว้ใส่ในฤดูหนาวนะคะเด็กๆ อ้าวต่อไปมาดูภาพนี้ค่ะ อ่าเด็กเขากำลังเปิดพัดลมใช่ไหม เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ เขาก็เปิดพัดลม พัดลมจะช่วยให้เราคลายร้อนได้นะคะ เราก็มาเขียนเครื่องหมายถูกกันในช่องนี้เลย และภาพสุดท้ายนะคะเด็กๆ ถ้าเราร้อนนะคะ เราก็อาบน้ำนะคะ อาบน้ำเล่นน้ำกัน เพื่อทำให้ร่างกายของเรานั้นสดชื่น เราก็เขียนเครื่องหมายถูกลงไปแบบนี้ค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆเสร็จเรียบร้อยนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งภาพมาให้คุณครูได้ชมบ้างนะคะ วันนี้ต้องไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย